เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย help me please สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ย Krit Bad Blood นะครับมาเล่นตัวลุงทองนะครับหรือว่าตัว Gildur นั่นเองนะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า ถ้าซีซั่นหน้ามานะครับซีซั่นสี่อ่ะแล้ว มันมีการปรับให้กับลุงตัวนี้เนี่ยมันเก่งขึ้นนะครับผมบอกเลยว่า โหดขึ้นมากแน่นอนครับ นี่นี่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าความจริงอ่ะ patch นี้เนี่ย Gildur มันก็โหดพอสมควรแล้วนะครับ แต่คนไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่า skill มันเบานะครับแล้วมันก็เกิดช้านะครับ นะนี่ลิงทำอะไรฮะ เอาอีกเหรอโอ้โหดีนะมันไม่คิดใส่หน้าผมนะ แม่งลิงซีซั่นหน้าแม่งก็จะเพิ่มอีกแล้วครับนี่ ท่าสองอย่างเดียวเลยจ้า นะ เดี๋ยวดูนะ ให้คีมันรวมๆกันแล้วก็ยิงใส่หน้าแม่งโอ้โหโชคดีแล้วเราก็เก็บ stack นี่นะครับตีอากาศไปนะเพราะว่า Gildur เวลาตีครบสามครั้งเนี่ยมันจะทำอย่างนี้ครับปั้งนี่ ท่านี้เนี่ยเหมือนเบานะครับ แต่พอมีของเนี่ยโคตรแรงเลยนะฮะเราตีอากาศใช่ไหมฮะ พอมีไฟขึ้นมือจากนั้นนะเราก็พุ่งเข้าไปครับแล้วเราก็ยิงใส่หน้าแม่งเลย เอา ชิบหายแล้วครับผม แม่งเอ้ยมันมาซ้อนครับ บ้าจริงๆป้อมยิงเอา โอ้โหป้อมไม่ยิงครับ พระเจ้าช่วยเมื่อกี้กูทำอะไรลงไป เอาวะ ด้านล่างเราเอาวะถ้าด้านถ้าด้านบนไม่กลับลงมาฉันก็จะเอาป้อมนะฮะ เฮ้ยมังกรใหญ่ว่ะ โอ้โหไม่มีป่าเรามันไม่มีใครเอามังกรใหญ่เลยนะครับ ชิบหายแล้ว เฮ้ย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 โอ้แม่งเยอะเยอะอีกแล้วนะครับผม ยิงไปเลยโอ้โห ไม่ได้แล้วว่ะมาเดี๋ยวเราต้องไปอันติใส่หน้ามันนะครับ เอาแล้วว่ะ อันตินี่โอ้โหโอ้โหสวยครับโอ้โหชีตังเมป้องรวยครับ เอาไอ้ลิงเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมันมีอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงโดนฆ่าไปดีโอ้โห นี่ครับบอกแล้วว่า Gildur เนี่ย ถ้าเล่นดีๆเนี่ยมันโหดนะครับเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้แบบว่า ulti สวยมากเลยเอาเอาวืดไปครับเอ้ยพระอาจารย์ ฉีตังเมป้องรวย ห้ามตาย เราใช้ skill หยุดมันนะครับเอาชิบหายแล้ว <laughs> ผลักไปใกล้กว่าเดิมอีกนะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหพระอาจารย์ตายนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาตายจริงๆนะ นี่แน่เราสตันไปนะครับ กลับก่อนพี่กับ นี่แน่ เอาวะเอาวะเฮ้ยอันติเลยเหรอพี่ อุ้ย พระอาจารย์โอ้โหเราไม่มีเราไม่มีท่าแรกด้วยนะครับ นี่ ฮิว เฮ้ย มานาหมดชิบหายโอ้โถเมื่อกี้ผมจะพุ่งไปแล้วก็ใส่อันตีนะครับชิบหายเอ้ย มานาหมดนะครับ โอ้โหบ้าไปแล้วผมกลับบ้านเลยอย่างนี้แม่งเซ็งเลยครับลิงลิง อ้าวเรียบร้อยครับโดนใส่คีบ <laughs> ตีคีบไปมุลาเดี๋ยวฉันจะ last shot เธอเอง โอ้โหทีมงานเราไม่มีเลยนี่หว่าชิบหายโอ้โห ผมก็โมบ้าอยู่นะครับ ลิงเอาไปกินเอาไปกิน น่าจะต้องเสียมังกรใหญ่ไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ทีมงานเราไม่มีเลยนะครับ เอาดีเอาดี ไม่ไหวมันมาออบ่อยกันจัด อ่าครับนั่นแหละฮะ มันก็ต้องออกันบอกว่าเกมนี้นะครับ นี่นี่ฝั่งตรงข้ามใจเย็นนะครับเห็นไหม จะบอกเลยครับว่าเวลายังไม่ชนะเนี่ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำเซียนนะครับ เพราะว่าพอแพ้เนี่ยมันจะอายนะครับ เมื่อกี้ตัวใหม่มานะ โอเค นี่เราตีเรียบร้อยครับ พระอาจารย์นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผมบอกเลย เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าแรงมากเอ้ย ชิบหายแล้วครับผม มึงมึงเล่นดักอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วเอาแล้วในป่าเราครับ โดนดักตีหัวอีกแล้วโอ้โห ทีมนู้นนี่ดักตีบ่อยมากเลยนะ เอาเลยตีไปเลย ลิงบอกว่าว่าแล้วนะครับ เอาผมสตันไปแล้วยังไงครับ อันติเอาชิบหายครับอันติว่าวนะครับนี่นะครับ โอ้โหทำไมคนถึงไม่ค่อยเล่นนะครับแม่งพอว่าวแล้วอายขนาดนี้ <laughs> โอ้ยตัวใหม่ครับไอ้มุลามึงไปไหนครับเดี๋ยว เจอผมสตันไปหนึ่งนะ เอ้ยสตันไปโหไอริก็ไอริเหอะ เจอไปขนาดนั้นนะครับแม่งสโลของไอ ของไอนี่นี่ป่วนจริงนะ เอาดีสตันแสกหน้าไปเลยครับ เฮ้ยทีมเราอยู่ไหนหมดวะ stun ครับ stun stun ไปครับโดนไปดิโอ้โหเกือบตาย เสียดายนะครับ เฮ้ยทีมเราเมื่อกี้มันมันก็เลือดไม่ได้น้อยนะแต่มันหนีไอริกันทำไมวะ โอเคไม่เป็นไรครับ มันรอดไปแล้วเนาะอ้าวพระอาจารย์กูไปตายอีก เอาดีดีเกือบโดนตันไปเนาะ เอาแล้ววะ ทีมแม่งเริ่มเฮ้ยผมว่าสู้ได้นะเกมเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใจเย็นๆนะครับ Gildur มันใช้ของนิดนึงนะครับเก็บ stack ก่อนนะฮะนี่ passive มันก็แรงนะครับเนี่ยท่านี้เนี่ยแรงนะครับ มาครับเอาแล้ว ไม่มีใครเอามังกรโอ้ยชิตังเมเป้ารวยครับ โอ้โห stun ไปดิ โอ้โห ulti โอ้โหฮิวครับ เอา เฮ้ยเฮ้ยเทนเทน เทนตายไปแล้วครับอือหือ โอ้โห ว่าแล้วครับว่า ยังไงเนี่ยอือหือ ก็นะ เมื่อกี้นี่ผมโดนขัด ulti ครับ ด้วย skill ของไอริเนี่ยฮะ ความจริงเนี่ยผมบอกเลยครับว่า เกมนี้เนี่ยมันไม่ควรมี โดนตัด skill นะครับอย่างเช่น Gildur เพต้าที่เป็น ulti ของมันนะครับแล้วก็ตัวเสี่ยวเตี้ยนพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะโดนตัด ulti นะครับบอกเลยเพราะว่า คือเกมนี้เนี่ยตัวล้วงมึงดูตัวล้วงสิว่ามันเท่าไหร่นะครับ <laughs> แล้วล้วงแต่ละตัวนี่คือไม่ได้ล้วงธรรมดานะครับล้วงแล้ว พอล้วงไปปุ๊บตีติด stun นะครับแล้วมันก็โดน cancel นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวพวกนี้ก็มันก็เลยไม่มีคนเล่นนะฮะ ฉันกำลังมา นี่ยิงยิงไปครับโดนด้วยนะเห็นไหมครับสนับสนุนโอ้โห เวลายิงนี่ต้องให้ดู map ด้วยนะเมื่อกี้ผมแบบว่าไม่เห็นถึงลิงใช่ไหมฮะแต่ก็ยิงโดนนะครับเห็นไหม เนี่ยมันต้องแบบนี้นะครับ มาไอ้ด้านบนนี่ป้องมึงอยู่นานเกินไปแล้วนะ เฮ้ยตีสิพี่พี่รออะไรกันล่ะ <laughs> เฮ้ย พวกพี่จะให้พระอาจารย์ตีกันสองคนเหรอ เอาละโอ้โหผม ulti ครับแม่งเทนเอาอีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ย อือ โอ้โห พระเจ้าช่วย ขนาด Gildur ที่ว่าผมถึกมากแล้วเนี่ย <laughs> ยังโดนลิงทุบขี้แหกเลยนะครับ ลิงไปแล้วครับลิงไปแล้ว โอ้โหแต่เมื่อกี้นี่ผมก็ ulti โดนกันหลายตัวนะครับแต่ก็โดน cancel ulti ไปนะ คือจะมีวันไหนไหมครับเนี่ยที่กูแบบว่า ใช้ ulti ได้ครบครบทั้งหมดอะ <laughs> มูหลาตายก็ไม่น่ากลัวแล้วนะครับทีมนู้นเนี่ย เอาดิโอ้โหโดน stun ไปสองตัว ออกว่าจะไอริมาวะ ไอริมาวะ เอาดิผม stun ไปอีกนะครับเอ้ย พระอาจารย์ เออเออเอาดิลิงตีเอามาทุบผมไม่เล่าโหเกาะผมโคตรเยอะแล้วตอนนี้เอาแล้วครับ เริ่มมาแล้ววะ เริ่มมาแล้ววะไอ้ลิงครับมันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวลิงครับ ลิงครับผมอย่าซ่านี่ไงโดนไปแล้วครับเฮ้ยไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้ผมใช้ skill ไม่โดนนะครับ เทนเหรอ โอ้โห ด้านบนเอาป้อมหน่อยครับ เอาชิปหายแล้วผมไปเอาแดงครับ ขอบคุณ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มมี something wrong แล้วครับผม ยิงไปครับผม เราใช้ท่าสองต่อเรื่อยๆเนาะ ไอ้มูหลานมันไม่ตายหรอกเนาะนี่ไงเข้าไป ulti ครับ ป้าบโอ้โหโดนอะไร cancel วะนั่นน่ะ กูโดนอะไรครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครเห็นช่วยบอกหน่อยครับว่าผมโดนอะไร cancel วะ ulti แม่งยังไม่ทำอะไรเลยครับตายแล้ว นี่ฮิวให้ครับไอริ ระวังลื่นถ้าสดจัดนี่ไงนี่ไง มานาแม่งหมดว่ะ ใช้ skill หมดนะครับเนี่ยผมเข้าไปเลย เออถ่ายออกมาผมผมถึกอยู่แล้วผมไม่กลัว ไม่กลัวอยู่แล้วนะ กูดิเอาโห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย help me please ไอ้ไม่อยากจะเชื่อจริงครับ โอ้โหผมรอดได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับว่า พระเจ้าเมื่อกี้ผมรอดครับ โอ้โห โอเคตอนนี้นี่ยังไงวะเนี่ยของ ลองดิ ไม่โดนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแพนด้าเราเข้าแล้วแพนด้าอุ้ยอุ้ยแพนด้าเราตายอย่างเร็วเลยครับ เอาวะ โอ้ ulti ครบไหมเนี่ย ulti โอ้โหไอรีโดนครับไอรีไอรีครับผมโดนผมแสกหน้าเข้าไป กลับบ้านไม่ถูกครับหมอยังไม่รับเย็บเลยเมื่อกี้ เอาแล้ววะโอ้โหแต่มานาแม่งใช้เยอะชิบหายครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมี something wrong แล้วครับ มี something wrong แล้วนะครับผม โอ้โหดูเมื่อกี้ครับลิง ulti ครับโอ้โหโดนไปเด้โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วจะจบเกมไหมครับแบบนี้นี่กดฮิวเลยครับ กดฮิวไปเลยครับแล้วไงต่อครับอลิสอยู่กันฐานไม่ได้แน่ๆครับผมยิงใส่หน้าอลิสนะ นี่ครับเอาแล้วผมตีแล้ว ผมตีแล้วครับผมไม่สนแล้วไม่สนแล้วเลื่อนไปครับเอาดิโอ้โห ก็เนี่ยแหละครับเป็น Gildur นะครับผมบอกเลยว่า เล่นยากมากนะครับ <laughs> แล้วก็ ถ้าสมมุติ late game เนี่ย Gildur เนี่ยเป็นตัวที่น่ากลัวโคตรๆเลยนะครับเพราะว่าเวทเนี่ยมันแรงมากนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าต้นเกมเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมยังไงเนี่ยเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย